ได้เจอน้องสาวแล้วหัวใจสั่นห้ามมันไม่ไหว อยากกดเบอร์โทรบอกแม่ว่าเธอสะพ้าย แต่ว่าทำไมทำไมไม่มาให้ไวกว่านี้
ผิดที่ฉันไม่มีถุงยางแม่น้องนางต้องการใส่ถุงแม่คนงามไม่ใจหลายจุงให้เรานอนช้าง
ชักกระตุก พวกมึงนี่เมื่อไหร่จะเลิกอับปีกันทีวะเนี่ยฮะ
ทำไมอะพี่
มีแต่แฟนคลับเอาพีผมทั้งนั้นเลยอ่ะ
มันไม่มีหรอก
มีเยอะแยะ
ไอ้หนึ่งผีเห็นผี เอาเลย
มึงไม่คิดจะร้องเลยเหรอ ร้องจะเจ็บคอหมดเลยเนี่ย
พี่นายไม่ร้องเลย
เอาพี่ดีกว่า
เรามาด้วยกัน ไอ้นี่เดี๋ยวไล่ออกมาอยู่สามดาวนะ ปากไม่ดีนะ
ไล่จริงเหรอ
ผีเห็นผี
ก็ต่างคนต่างมาลอกต่างบอกว่าไม่มีใครก็ต่างคนต่างตั้งใจ จะหลอก จะลวง ต่างคนต่างมาลอกต่างบอกต่างแกล้งเป็นห่วงแต่จะมาลวงมาจับให้น้ำใจ
ก็ชักจนเราทะเลาะแต่บอกว่าไม่เจ็บแต่ลองมองดูที่เล็บโคตรเจ็บเลยเล็บเธอขูด เล็บขูด
ไอ้นี่ไม่พ้นเรื่องข้างล่างเลย
อยู่อยู่ฝั่งนี้ดีกว่ามีชักมีอะไรด้วย
ก็บอกตูดตูด ไม่ใช่ตูดมึงตูดไม้
เอาเพลงของพ่อสอนเพชรสอนสุพรรณดีกว่า เรามางานแล้วต้องร้องเพลงพ่อซะหน่อย
โอเค
หลายๆคนศิลปินที่มาก็จะร้องเพลงพ่อ
ใช่แล้วพี่
วันนี้เดี๋ยวเราร้องเพลงพ่อสักหนึ่งเพลง
ร้องได้อยู่แล้ว
นะ
ครับผม
อาจารย์ครับขอเพลงเสียน้ำตาที่คาเฟ่นิดหนึ่ง
โอ้สบายมาก
นะครับผมขออนุญาตร้องเพลงนี้
โอ้
ส่งดวงวิญญาณให้กับคุณพ่อครับ
เรารักกัน อยู่ด้วยกันสองคนเออ
เพราะความจน ต่างดิ้นรนหางาน
เธอได้งานเด่นเป็นนักร้องอยู่ห้องอาหาร
ตัวฉันได้ ตัว ส่วนฉัน สุไม่ได้
ห่วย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  นักดนตรีสุเรียนหยังเนี่ยฮะ
นี่นักดนตรีเล่นอะไรเหรอครับ
เฮ้ยแปลได้ด้วย
มันตำโพดเนี่ยเห็นบ่ มันลองบ่ได้เนี่ยยังให้กูศูนย์เด้อ
เออ เขาร้องไม่ได้เนี่ยอย่าให้เขา โมโหนะ
นี่
ไอ้เหี้ยงงตรงศูนย์เมื่อกี้เลย
แปลได้ด้วย เกือบแล้ว
เพิ่มอีกสามคีย์
หู
เพิ่มขึ้นสามคีย์เลย
สามคีย์อาจารย์เอาให้หน่อยอันนี้มันร้องไม่ได้
คอ
มันไม่ได้หรอก
เรารักกัน อยู่ด้วยกันสองคน
เพราะความจนต่างดิ้นรนหางาน
ถ้าได้งานเด่นเป็นนักร้องอยู่ห้องอาหาร
ส่วนฉันได้งาน ส่วน สุ ไม่ได้
โอ้ย โอ้ยห่ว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 ย
ไอ้ไอ้เหี้ยเขาอารมณ์เสียมาจากไหนเหรอ
ว่าอะไร
สุบอยากอายคนบอ
พูดว่าอะไร
งานสอนเพชรสอนสุพรรณเนี่ยเนี่ย
ไม่อายคนเหรอนี่งานสอนเพชรสอนสุพรรณนะครับ
โอ้
คนมาบักหลวงบักหลายจุ่มแปะจุ่มแปด
คนมากันจะประจบ
อ่า
พูดอะไรมาแป๊ะแป๊ะเลยวะคนคนมากันเยอะแยะมากมายเนี่ย
เออ
มันต่ำเกินไป
มันต่ำเกินไป
เพิ่มขึ้นอีกเลย
ห้าเพิ่มขึ้นอีกเลย
ห้าคีย์
ห้าวัน
อะไร
ห้าคีย์
ดนตรีแล้วไปคีย์
อ๋อ
ห้าคีย์
เฮียคุณนึกว่าภาษาอีสานเลย
มันร้องไม่ได้
มันสูงอ่ะ
เรารักกัน
อยู่ด้วยกันสามคน
เพราะความจนต่างดิ้นรนหางาน
ถ้าได้งานเด่นเป็นนักร้องอยู่ห้องอาหาร
ส่วน ส่วนเชส่วนไม่ได้
ไม่ได้เนื้อเหรอ
จ้า
ยอมรับเฉย
ไอ้ที่เขามาถามอย่างนี้แล้ว
โอ้ยหาตำซ้ำตำไตตำใส่ตำปอบมึงเอ้ยก็ลองบ่ได้ก็บอกกูแต่ตั้งแต่กูวันละคือบ่หากูจะเทียก็ลองไปทางนั้นแล้วก็ลองจังสั้นแล้วก็ลองจังสี่ลองจังสี่แล้วก็ลองจังสั้นลองจังสั้นแล้วก็ว่าจังสี่แล้วว่าเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อ แอแอแอ
โอ้ยไม่ธรรมดาจริงคุณเก่งกาจเนี่ย
สูงจัด
ใจหายมากเลย
เจ็บคอเลย
ไอเวรร้องไม่ได้แต่แรกก็ไปบอกพาคุณคอจะแตก
เออ
เฮ้ยอุ้ยเปิดคอนเสิร์ตเลยดีกว่า คอนเสิร์ตวัยรุ่นวัยรุ่นรามานูนหน่อยดีกว่า
นี่ไงวัยรุ่นอกหักเยอะแยะ